อ่าโอเคครับผมสวัสดีครับผมครูโดมทุ่มฝันครับอ่านะวันนี้ผมตั้งใจมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับเรื่องของ คอร์สภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมตัวสอบตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะโอเค เว็บของสถาบันก็ทุ่มฝัน โทอิก ดอท คอม ไลน์ ดี แอทไซน์ ทุ่มฝัน โทอิก การสอนการเรียนรู้ในสไตล์ผมนะไม่มียืดเยื้อนะ คอนเซ็ปต์ผมคืออะไร สั้น กระชับ เข้าใจง่ายปรับใช้ได้จริง พอแล้ว <laughs> โอเคไปดู Test Structure วันนี้ตั้งใจมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างของข้อสอบ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะ การสอบเนี่ยมันจะมีอยู่สอง สองส่วนนะสอบภายในสอบภายนอกนะ ภายใน ก็หมายถึง ท่านที่เป็นตำรวจอยู่แล้วโดยปกติก็ประมาณเดือน July หรือ August เนี่ยนะบางทีอาจจะเปิดสองรอบซะด้วยซ้ำนะยิ่งช่วงโควิดหลังโควิดเนี่ยนะ นะตม.หลายท่านเหนื่อยมากเออ นะด้วยหน้าที่ด้วยหน้าที่นะครับก็เป็นกำลังใจให้แต่ ถ้าถามว่าปีหน้าเปิดไหมผมว่าเปิดแน่นอนเพราะว่าปีหกสามมันเกิดวิกฤตใช่ไหมอ่าอ่ะมาดูอันนี้เป็นข้อมูลของปีที่เขาเปิดหกสอง นะเออเพราะฉะนั้น ไม่ห่างมากนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือเรียนรู้จากปีที่เขาเปิดที่ใกล้เคียงไว้ก่อนนะสมมุติว่าเขาในอนาคตเนี่ยสมมติว่าก็เปิดมาปึ้งปีหกสี่ต้นปีสมมุตินะเออเขาเปิดมาปุ๊บมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะ เราค่อยไปเพิ่มตรงนั้นสมมติว่าเขาเปลี่ยนแปลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราเรียนรู้แล้วนะเราก็ เพิ่มเติมตรง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ใช่เขาประกาศมาหนึ่งเดือน จะสอบอยู่แล้วไปเรียนรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณว่าคุณเรียนรู้ทันไหม <laughs> ทันนะแต่มันไม่แม่นพอเออ การสอบของ Immigration Police ปีหกสองนะจัดสอบโดยสตม.สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง การสอบแบ่งออกเป็นสามรอบรอบที่หนึ่งเป็นการทดสอบความรู้ภาษาอังกฤษ อังกฤษอย่างเดียวเลยนะเออท่านใดที่มี โทอิก สี่ร้อยเก้าสิบห้า หรือมีเทียบเท่าอื่นๆอ่ะต้องต้องไปดูรายละเอียดนะในคอร์สผมรวบรวมไว้ให้คุณหมดอ่ะ ถ้ามีเกินมากกว่าครึ่งอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็คืออะไร มากกว่า สี่ร้อยเก้าสิบห้า คะแนนยื่นได้เลยไม่ต้องสอบรอบที่หนึ่งนะเออภาษาจีนภาษาอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะเออแต่ถ้าผู้ที่ไม่มีต้องสอบนะเนื้อหาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปนะ สอบรอบที่สองเป็นเรื่องของภาควิชาการอันนี้เป็นเรื่องภาคใหญ่ สอบรอบที่สามเป็นเรื่องของการตรวจสอบประวัติสอบสัมภาษณ์และตรวจสอบร่างกายมาถึงตรงนี้นะก็ไม่ยากแล้วอยู่ที่ คุณวาสนาด้วย <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะเออ อ่ะต่อ อ่ะมาดูโครงสร้างข้อสอบการสอบรอบที่หนึ่งเป็นเรื่องของการทดสอบความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษ นะข้อสอบเป็นแบบ ปรนัยหรือเป็นช้อยอ่ะ A B C D หนึ่งร้อยข้อหนึ่งร้อยคะแนนระยะเวลาในการสอบสองชั่วโมง ได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงผ่านถ้าไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปรอบสองตกเลยเนาะเออ โดยข้อสอบของปีหกสองเนี่ยจะเป็นในส่วนของ listening สี่สิบข้อ conversation ยี่สิบข้อ reading สี่สิบข้อ อ่า โดยรวมเป็นอย่างนี้อ่ะโอเค อ่าไป ผ่านแล้วนะ ไปในส่วนของสอบภาควิชาการอีกสามชั่วโมง ภาควิชาการ แบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่ง มีอยู่สามสิบข้อ ได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านนะแต่สอบวันเดียวกันนะอาจจะไปดูส่วนที่หนึ่ง เป็นเรื่องของคณิตศาสตร์สิบห้าข้อ ก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะเป็นเรื่องของภาษาไทย สิบห้าข้อรวมทั้งหมดเป็นสามสิบข้อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในสามสิบเออ โอเคอ่าไป อ่าโอเค ส่วนที่สองอีก หนึ่งร้อยยี่สิบข้อเหมือนกันมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงผ่าน ผมสรุปมาให้นะ หัวข้อที่หนึ่งที่เขาทดสอบเป็นเรื่องของพรบคนเข้าเมืองห้าสิบข้อส่วนใหญ่ที่มาเรียนภาษาอังกฤษกับผมที่ไปสอบตมนะผู้ที่จบสายกฎหมายอยู่แล้วเออเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้คุณไปหาข้อมูลเตรียมไว้เลยนะอ่านคร่าวๆเลยทำสรุปไว้เลยก็ยิ่งดีเนาะเออ ระเบียบสำนัก นายกรัฐมนตรีนะที่เกี่ยวข้องกับตมนะสิบห้าข้อนะอันนี้สอง ความรู้ที่เกี่ยวกับ เอ อี ซี นะ ประชาคมอาเซียนนะยี่สิบข้อนะ อันนี้ก็ไม่ยากหาอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตเยอะแยะนะ ภาษาอังกฤษอีก สิบห้าข้อเออ ไม่ใช่สอบรอบเดียวนะภาษาอังกฤษนะสองรอบเลยนะเพื่ออะไรเราต้องการเช็คคุณฟุกมาเปล่าวะ <laughs> เออ ไม่หรอกเพราะว่าบางบางบางท่าน บอกให้บางท่านใช้ภาษาจีน ภาษาอื่นๆที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษในการสมัครรอบแรกผ่านรอบแรกมาเออคุณต้องมาวัดภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเป็น global language ใช่ไหมเออภาษาโลกอ่ะ ห้าเป็นเรื่องของพรบตำรวจแห่งชาตินะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนักนักกฎหมายนะส่วนใหญ่สบายมากอ่ะ หกเป็นเรื่องของอะไรคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศอะไรพวกนี้สิบข้อนะเป็นพื้นฐานทั่วไปนะแต่ก็อย่าประมาทนะเออเพราะฉะนั้นการบ้านก็ไปหาข้อมูลพวกนี้ไว้นะเออเพราะฉะนั้นต้องวางแผนเลยเอ๊ะไอ้นี่เอกสารอยู่ไหนไอ้นี่เอกสารอยู่ไหนไอ้นี่เอกสารอยู่ไหนไอ้นี่ ข้อสอบเป็นยังไงภาษาอังกฤษคอมพิวเตอร์ นะเออเตรียมตัวไว้นะวางแผนดีมีชัยกว่าครึ่งและแน่นอนที่สุดเลยออกตัวก่อนได้เปรียบผมจำได้ปีหกสองเนี่ยเขาประกาศสิบสี่กุมภาแต่ข้อมูลนะราชการเราส่วนใหญ่ก็นะรุ่นพี่ก็ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเฮ้ยมาแน่นอนว่ะเอออย่างเงี้ยข้อมูลมันหลุดออกมาแล้วเพราะฉะนั้นยังไงมันก็มาถ้ายังไงคุณต้องสอบแล้วคุณไม่ออกตัววันนี้เหรอเออใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องทบทวนเป้าหมายแล้วถ้าคุณตั้งใจว่าคุณจะต้องเป็นตมให้ได้ในชีวิตนี้ ทำไมคุณไม่ออกตัวตั้งแต่วันนี้เออนะโอเค สอบรอบที่สาม นะตรวจสอบประวัติสอบสัมภาษณ์และตรวจสอบร่างกายประวัติแล้วก็คุณสมบัติต่างๆเอกสารเอกสารก็ต้องเตรียมไปนะ double check ตรวจสอบประวัติ โดยเกณฑ์มีแค่ผ่านและไม่ผ่านนะเออนะสอบสัมภาษณ์นะโดยของปีหกสองเนี่ย เป็นภาษาไทยสมมุติ แจ็คพอตนะปีนี้ไม่ได้สอบเป็นภาษาไทยแต่สอบสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษคุณก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ใช่ไหมเออแนะนำตัวเบื้องต้นนะ introduce yourself นะสมมุติว่าเจ้านายบอกว่าเอ้ยแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษหน่อย สั้นๆชื่ออะไรทำงานอะไรอาชีพอะไรปัจจุบันทำอะไรอยู่ ต้องท่องไปนะต้องเตรียมตัวนะเออภาษาไทยก็ต้องเตรียมตัวเพราะฉะนั้นเตรียมสองเวอร์ชันเลย ดีกว่าดีกว่าเออทั้งไทยและอังกฤษเลย เอาไทยให้แม่นก่อนเออแล้วก็ ทำเป็นภาษาอังกฤษด้วย พูดทั้งวันเดินพูดเดินพูดเดินพูดฝึกเลย อ่ะต่อไปข้อสุดท้าย การตรวจร่างกาย และการทดสอบสุขภาพจิตก็เหมือนกันนะมีเกณฑ์ผ่านและไม่ผ่านนะ ข้าราชการ ตำรวจและทหารเนี่ยเขาจะก็มีอะไรนะเขาจะมีกฎเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของไม่เป็นโรคอ้วนอ่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องดูนะเขาเรียกว่าค่า บี เอ็ม ไอ นะ ไปเสิร์ชดูแล้วกัน บี เอ็ม ไอ คืออะไรดัชนีมวลกายต้องไม่เกินเท่าไหร่อะไรยังไงนะในวันนี้เกินก็ไม่เป็นไรนะเออ นะแต่ก็ต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ผมเชื่อเลยนะนี่กว่าจะถึงด่านนี้นะคุณต้องไปเอาด่านหนึ่งด่านสองก่อนไอ้เรื่องของภาษาอังกฤษ นะเตรียมตัวไว้นะเพราะฉะนั้นวันนี้การบ้านก็คือไปจินตนาการเลยนะสมมุติว่าเดือนหน้าเขาประกาศมาเราเตรียมตัวทันไหม เนาะเออแค่นี้แหละสั้นๆเลย <laughs> และคุณมีข้อมูลในส่วนของวิชาที่เขาเปิดสอบปีหกสองไหมครบแล้วยังนะเออ เช่นอะไรพรบ นะแล้วก็มีอะไร เอ อี ซี มียังนะคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษโดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะคุณต้องใช้เวลานานมาก อ่าโอเคครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมจริงๆแล้วผมตั้งใจทำสักไม่เกินสิบนาทีอะฮะชีวิตผมมันหนึ่งสองยังไม่ทันสามผมวิ่งไปนู่นแล้ว <laughs> โอเคครับผมไม่รบกวนเวลาครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขรักษาสุขภาพและขอให้ทุกท่านโชคดีและประสบความสำเร็จในการสอบทุกท่านครับสวัสดีครับ